สวัสดีนะครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาดูแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ติดตั้งใช้งานมา สาม ปีนะครับ พอดีมีลูกค้าบางท่านนะครับ ถามมาว่า เอ๊ะติดตั้งแผงแล้วมันจะทนไหมนะครับ มันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ชุดนี้ผมติดตั้งมา สาม ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ใช้งานปั๊ม submerse ตัวนี้นะครับ สูบน้ำรดผัก สวนครัวแล้วก็รดต้นไม้ต่างๆนะครับ นี่คือผลผลิตนะครับ มีกล้วย มะนาว มะละกอนะครับ มะพร้าว อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ตัวนี้จะเปิดเบรกเกอร์ไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ คือตอนเช้ามามีแดด ก็ให้เขาปั๊มน้ำขึ้นแท้งได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาปิดเปิดเบรกเกอร์นะครับ สำหรับแผงนะครับ เป็นแผง สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สามแผงนี้ซื้อมาพร้อมกันนะครับ แต่ว่าใช้งานกับปั๊ม submerse แค่สองแผงนะครับ อนุกรมกันนะครับ ก่อนที่จะเข้า submerse นะครับ ส่วนแผงตัวนั้นนะครับ ซื้อมาพร้อมกันว่าจะใช้งานอย่างอื่นนะครับ พอดีโดนพายุนะครับ ตก ก็เลยแตกอย่างนั้นนะครับ ยังไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับ เดี๋ยวจะลงไปดูข้างล่างวัดกระแสดูกันนะครับสเปคแผงก็นี่นะครับ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สามสิบเจ็ด โวลต์ แปดจุดเก้า แอมป์นะครับ แผงยี่ห้อหญิงโซล่า Y I N G ยิง หญิงโซล่านะครับ ผลิตจากประเทศจีน สองร้อยห้าสิบ วัตต์ สองแผงนะครับ ต่อเข้ามาที่ตัว control ปั๊มน้ำตัวนี้ เป็นปั๊มขนาด ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ที่ผมก็ไม่ทราบว่ายี่ห้ออะไรนะครับ ตอนนั้นคือยังไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับ ซื้อมาแล้วก็ติดตั้งใช้งานเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ไม่มีล่อฟ้าไม่มีอะไรโปรเทคเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองวัดกระแสดูนะครับกระแสได้ประมาณ ห้าจุดเจ็ดหก แอมป์นะครับ หก แอมป์ประมาณนี้ ห้าจุดเก้าหก ถึง ห้าถึงหก แอมป์นะครับ ก็โอเคนะครับ ถือว่ายังใช้งานได้ดีเลยนะครับ สามปีแล้วนะครับ มีจิ้งจกมีอะไรเข้าไปตายเต็มในนี้นะครับ ตัวนี้ก็ปั๊ม หย่อนลึกลงไปประมาณสี่ท่อนก็ประมาณสิบหกเมตรนะครับ ใช้งานได้อย่างดีนะครับ ทำระบบน้ำหยดให้ ผักต่างๆได้ดีนะครับ โอเคก็น่าจะเป็น คำตอบ ให้กับหลายๆท่านที่กำลังตัดสินใจนะครับอยากจะใช้งานโซลาร์เซลล์นะครับก็ทุกวันนี้มี มีเยอะครับในเน็ตในอะไรที่เขาขายเป็นชุดสำเร็จนะครับก็สามารถซื้อมาประกอบได้นะครับซื้อมาประกอบเองทำเองได้นะครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ โอเค คลิปนี้ก็คงพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะ ทดลอง ใช้งานทดลองวัดโวลต์วัดกระแสของแผงที่มันแตกนะครับ โอเค ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ